เพื่อนๆลองคิดดูนะครับ ว่าตอนนี้คนไทยเรามีรายได้เฉลี่ยประมาณเดือนละ 20,000 บาท เดี๋ยวใจเย็นๆ อย่าเพิ่งโวยวาย เรากำลังพูดถึงค่าเฉลี่ย คือเข้าใจว่าคนรวยคนจนมันมีช่องว่างห่างกันเยอะ แต่เรากำลังพูดถึงตัวเลขที่เป็นข้อมูลที่เขาทำออกมา ก็ยึดว่า 20,000 บาทแล้วกันเนาะ แล้วถ้าประธานเหมียวจะบอกว่าในอีก 3 ปีข้างหน้า พวกเราทุกคนจะมีรายได้ลดลงครึ่งหนึ่งเหลือแค่เดือนละ10,000 บาท เพื่อนๆลองคิดกันเล่นๆสิครับว่ามันจะเกิดจากอะไรได้บ้าง แล้วสภาพเศรษฐกิจ สภาพการเงินสังคมไทยเราตอนนั้นเนี่ยมันจะย่ำแย่เหลวแหลกขนาดไหน เรื่องแบบนี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว และว่ากันว่ามันร้ายแรงกว่าต้มยำกุ้ง ที่เคยเกิดขึ้นกับไทยในปี 2540 ซะอีก และในคลิปนี้ครับ ประธานเหมียวจะมาสรุปแบบแมวๆว่าไอ้เรื่องคนจนลงพร้อมกันทั่วประเทศ ที่เขามีชื่อเรียกกันว่า The Great Depression เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ100กว่าปีก่อน ในปี 1918 สงครามโลกครั้งที่ 1 เพิ่งจบลง เศรษฐกิจก็กลับมาเดินหน้าได้อีกครั้ง โรงงานต่างๆ กลับมาผลิต มีการจ้างงาน คนก็มีงาน คนก็มีเงิน ออกมาซื้อของ ออกมาเที่ยวกินดื่ม ลุยความบันเทิงกันได้เต็มที่ แล้วมันก็มาพร้อมกับเทคโนโลยีในยุคนั้น อย่างเครื่องซักผ้าอัตโนมัติ เครื่องดูดฝุ่น รถยนต์รุ่นใหม่ โหมกระหน่ำโฆษณาในวิทยุ กลายเป็นของฮิตในยุคนั้นที่ทุกบ้านจะต้องมี แล้วถ้ามีเงินไม่พอ จะทำยังไง ก็ไปกู้เงินแบงก์มาซื้อก่อน เพราะธนาคารก็เชื่อว่าเศรษฐกิจดีแบบนี้ สุดท้ายคนก็เอาเงินมาจ่ายได้อยู่ดี ปล่อยกู้กันง่าย จะซื้อรถก็เอาเลย จะซื้อบ้านก็เต็มที่ คนยังไม่ค่อยเข้าใจถึงคำว่าผ่อนเกินตัว ต่อให้เรามีเงินเดือน 20,000 เราก็เป็นหนี้ 20,000 ได้ เพราะสุดท้ายเดือนหน้าเราก็มีเงินมาจ่ายอยู่ดี แล้วพอคนมีเงินเหลือมากมากเหลือกินเหลือใช้ เราจะทำยังไงกับมันดี จะไปซื้อรถเพิ่มเหรอ ก็ไม่เอาอะที่มีอยู่มันรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วนะ ที่จอดรถแทบจะมีไม่พอแล้ว งั้นเอางี้ เราก็เอาเงินไปลงทุนเพิ่มดิ คนที่เขาไม่เคยสนใจการลงทุนเลย ก็เริ่มหันเข้าหาตลาดหุ้น แล้วพอมีเงินเข้าไปในตลาดหุ้นมากขึ้น มันก็เหมือนกับสินทรัพย์หลาย ๆ อย่างครับ เริ่มมีการเก็งกำไร ราคาเริ่มเป็นฟองสบู่ แล้วก็พุ่งขึ้นไปเรื่อย ๆ ตอนนั้นนะครับในเวลาเพียงแค่ 8 ปี ตลาดหุ้นสหรัฐพุ่งขึ้นไปถึง 6 เท่า ซึ่งเป็นตัวเลขอะไรที่มหัศจรรย์มาก ๆ แบบว่าเราเอาเงินไปทิ้งเล่น ๆ ไว้100,000ผ่านไปไม่กี่ปีเงินกลายเป็น 600,000 แล้วอะแล้วชีวิตของเราจะเปลี่ยนไปจริง ๆ ถึงจุดนี้ไม่ใช่แค่คนรวยแล้ว จะมนุษย์เงินเดือน จะคนขายของหรือคนขับแท็กซี่ ทุกคนต่างก็เอาเงินเข้ามาเพื่อซื้อคริปโตทุยเพื่อเข้าตลาดหุ้นกันทั้งนั้น แบบว่าจิ้มเอาเลย เดี๋ยวมันก็ขึ้น ขึ้น ขึ้น แล้วมันก็ขึ้น มันคงไม่แปลกอะไรในช่วงแรกนะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจดีโรงงานก็ผลิตของได้มาก ขายของได้มาก มีกำไรมาก หุ้นก็ขึ้นก็เป็นเรื่องปกติ แต่พอผ่านไปสักพักตามวัฏจักรเศรษฐกิจที่มีขึ้นมีลง เงินเฟ้อก็เริ่มสูง ค่าครองชีพก็เริ่มแพง คนเริ่มมีหนี้กันเยอะขึ้น เขาก็ซื้อของได้น้อยลง ของก็ขายได้น้อยลง ผลิตของได้น้อยลง กำไรก็น้อยลง เพราะงั้นตลาดหุ้นมันก็ต้องตกลง แต่ราคาหุ้นกลับพุ่งขึ้นไม่หยุดอีก What the fuck แบบนี้มันทะแม่งทะแม่งแล้ว คนที่ยังลงทุนในหุ้นก็คิดว่ามันจะพุ่งขึ้นต่อไป ถึงตอนนี้เอาเงินสดเฉยๆไปลงทุนเริ่มไม่ดีแล้ว ก็ไปกู้เงินมาซื้อหุ้นกันต่อ แบงก์ยุคนั้นก็ปล่อยกู้กันง่ายมากครับ ไม่ต้องมีหลักประกันอะไรมากมาย แบบว่าเอาไปเลยเพราะเดี๋ยวหุ้นขึ้น ลูกหนี้ก็ขายหุ้นมีเงินมาจ่าย ได้สบายวินวินทั้งคู่ ว่ากันว่าตอนนั้นครับเราสามารถใช้เงิน 10 บาทเป็นหลักประกัน แล้วก็กู้มาอีก 90 บาทเพื่อซื้อหุ้นราคา 100 บาทได้ มันก็ยิ่งดันตลาดหุ้นให้ขึ้น แต่มันก็กลายเป็นฟองสบู่ลูกเบ้อเริ่มเทิ่ม จนกระทั่ง 24 ตุลาคม 1929 วันนั้นเป็นวันพฤหัสครับ จู่ๆมีการขายหุ้นออกมาเป็นจำนวนมาก ตลาดหุ้นปรับตัวลดลงไป 11% ในวันเดียวหลังจากที่มันวิ่งขึ้นมาหลายปีนะ ไม่มีใครรู้ว่าเป็นเพราะอะไรครับ อาจจะเป็นเพราะว่าบางคนต้องการใช้เงินด่วน บางคนต้องคืนเงินที่กู้มา หรือบางคนก็แค่อยากทำกำไรก็เลยขายไปเฉยๆ แต่การขายมันมีเอฟเฟกต์ตามมาครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์นั้นมีทั้งข่าวจริงข่าวลืออะไรต่างๆ นานามากมาย คนก็กลัวว่ามันจะตกขึ้นมากกว่านี้ มันกลายเป็นความกลัวที่ปกคลุมกันไปหมดเลย จนกระทั่งเปิดตลาดในวันจันทร์ ผลก็คือคนยังแห่ขายอีกตลาดหุ้นตกไปอีก 13% ทีนี้คนบางส่วนก็เริ่มอยากขายมากกว่าเดิมแล้ว เพราะว่ากลัวมันจะตกลงไปอีก วันอังคารที่ 29 ตุลาคม 1929 ถูกเรียกว่าเป็นวันแห่งการระเบิดของวิกฤตครั้งนี้ ตลาดหุ้นตกติดต่อกันอีกครั้งลงไปอีก 12% พูดง่ายๆคือสมมุติเราเอาเงิน100,000มาลงทุนในวันพฤหัสนะครับ ผ่านไปแค่ไม่ถึงสัปดาห์เดียว คือเงินเราเหลือประมาณ 60,000 กว่าบาทแล้วอะและนั่นมันก็คือการระเบิดครั้งใหญ่ของฟองสบู่ลูกนี้ ตลาดหุ้นที่ตกลงทำให้คนหลายคนครับถูกบังคับขายหุ้นจากแบงค์ที่เขาปล่อยกู้กันมา ยิ่งถูกบังคับให้ขาย ก็ยิ่งทำให้ตลาดมันดิ่งหนักลงไปใหญ่ คนที่ขายทันก็โอเค คืนหนี้สินไป แต่คนที่ขายไม่ทันครับ ก็กลายเป็นว่าเขาติดหนี้ต้องหาเงินมาจ่ายคืน แต่เขาจะเอาเงินมาจากไหนมาจ่าย เพราะเดิมๆก็เป็นหนี้เยอะแล้ว มาลงทุนหมดตัวอีก พอหาเงินคืนไม่ได้ คนก็เบี้ยวหนี้ แล้วมันก็เป็นลำบากที่ใครลำบากที่ธนาคาร เก็บหนี้ไม่ได้ ก็มีข่าวลือว่าธนาคารเริ่มขาดสภาพคล่องกำลังจะเจ๊ง คนที่มีเงินฝากเขากลัวแบงก์จะเจ๊ง ก็เลยแห่ไปถอนเงินตัวเองออกมา ทีนี้พอคนแห่ถอนเงินมากๆ ชิปหายของจริงครับ แบงก์ล้มกันจริงๆ ว่ากันว่าในปีเดียวมีธนาคาร 800 แห่งล้มละลาย ส่งผลให้เกิดเป็นโดมิโนล้มกันเป็นลูกโซ่ไปอีกถึง 9,000 แห่งในไม่กี่ปีหลังจากนั้น พอธนาคารล้มมันก็เกิดปัญหาที่เรียกว่าเงินฝากของหลายคนเนี่ยหายวับไปในอากาศเลย คนที่เขาเจอวิกฤตหนักขนาดนี้ เขาก็ไม่กล้าใช้เงินกอดเงินสดกันแน่นเลย ซึ่งก็ไม่มีใครผิดครับ เพราะว่าทุกคนที่มีเงินอยู่ก็อยากประหยัดที่สุด แต่มันส่งผลให้เกิดอะไร ของที่ผลิตมาก็ขายไม่ได้ โรงงานก็ปิดตัว คนก็ตกงานไม่มีการจ้างงานซ้ำร้ายไปใหญ่ครับ ตอนนั้นว่ากันว่าสหรัฐมีคนประมาณ 120 ล้าน ตกงานกัน 20 กว่าล้าน หรือประมาณ 20% ของทั้งประเทศเลย แล้วมันก็ส่งผลให้คนไม่มีรายได้ ค่าเฉลี่ยรายได้ของคนอเมริกันลดลงไปครึ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่าคนมันจนลงพร้อมกันทั่วประเทศเกิดขึ้นจริงๆ พอคนไม่มีงาน ไม่มีเงิน ก็เกิดปัญหาสังคมตามมาอีก ภาพของคนที่ตกงานกลายเป็น homeless กลายเป็นคนเร่ร่อน คือสิ่งที่หาได้ทั่วไปในยุคนั้น เด็กจบใหม่มาครับฝันเอาไว้ว่าจะมีงานตามที่ตั้งใจ ก็กลายเป็นแค่แรงงานราคาถูก มีงานจ้างอะไรก็ต้องไปทำตะเวนรับจ้างประทังชีวิตไปเรื่อย แล้วเราไม่ต้องถามถึงตลาดหุ้นเลยนะครับ ตลาดหุ้นสหรัฐติดลบ 4 ปีติดต่อกัน ลบ 17% ลบ 34% ลบ 53% และก็ลบ 23% แบบว่ามันไม่เคยมีการติดลบ 4 ปีติดต่อกันมาก่อน และก็ไม่เคยเกิดขึ้นอีกเลยในประวัติศาสตร์สหรัฐจนถึงทุกวันนี้ด้วย และมันก็ไม่ใช่แค่ฝั่งอเมริกันด้วย แต่เนื่องจากพวกเขาเป็นลูกค้ารายใหญ่ของคนยุโรป พอคนฝั่งนี้จนลง ยุโรปผลิตของมาก็จะไปขายให้ใคร ขายไม่ได้เกิดปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำในยุโรปตามมา โดยเฉพาะเยอรมนีบ้านพี่เมืองน้องของเราเนี่ยแหละ ที่ว่ากันว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เศรษฐกิจตกต่ำยาวนาน จนกระทั่งทำให้ชายที่ชื่อว่าอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ขึ้นมามีอำนาจเป็นอย่างมาก กว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะฟื้นกลับมาได้ มันก็กินเวลาไปมากกว่า 15 ปี 15 ปีนี่คือสมมุติเราเรียนจบตอนอายุ 22 นะครับ 15 ปีสามารถทำให้วัยอายุเราล่วงเลยไปถึง 40 ได้เลย เรียกว่าช่วงชีวิตการทำงานของคนคนนึงเนี่ยหายวับไปเลย ความฝันที่อยากจะมีบ้าน มีรถ มีงานดีๆไปเที่ยวพักผ่อนในวันหยุด ก็หายวับเหมือนกับถูกขโมยไปอย่างนั้นอะแล้วที่น่าสนใจก็คือต่อให้จะผ่านมาเป็นเวลา 100 ปีแล้วเนี่ย ถึงปัจจุบันจะมีการควบคุมทางการเงินที่เข้มขึ้น ระบบเศรษฐกิจถูกดูแลให้มั่นคง การปล่อยกู้อะไรก็ต้องเข้มขึ้น แต่เราครับก็ยังได้เห็นการเก็งกำไรแบบบ้าคลั่งแบบนี้ในทรัพย์สินอื่นๆอีก เกิดเป็นฟองสบู่แล้วก็แตก แล้วก็มีฟองสบู่ลูกใหม่ แล้วก็แตกเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก มันเหมือนกับว่าความโลภและความกลัว ก็ยังคงอยู่คู่กับมนุษย์เรา และก็ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา ก็ไม่ได้สอนอะไรพวกเราเลยครับ แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม
ก่อนจะจากกันไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้แล้วก็ เราจะขอทุกคนสละเวลาเล็กๆน้อยๆ กดไลค์ คอมเมนต์ หรือแชร์ต่อออกไปให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ อย่าลืมติดตามเราทั้งในช่องทาง Facebook YouTube ภายใต้ชื่อประธานเหมียวชื่อเดียวกันนี้เลย ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบ วันนี้ต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ